สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยข้อมูลจากเดวิดออนสตีน ล่าสุดเดวิดออนสตีนนักข่าวสายตลาดนักเตะความน่าเชื่อถือข้อมูล tier หนึ่งก็ได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ของเซเมนโยในตอนนี้ ผ่านทางรายการ The Athletic เอฟ ซี Podcast ว่าสถานการณ์ในตอนนี้ฟังดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลสนใจซื้อเซเมนโยอย่างจริงจัง แต่ทุกคนก็ยังคงไม่สามารถรู้แน่ชัดได้อยู่ดีว่าลิเวอร์พูลจะได้ตัวเซเมนโยมาร่วมทีมหรือไม่ เพราะทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกก็ต้องการแย่งชิงตัวเซเมนโยมาร่วมทีมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้ว สาม ทีมในพรีเมียร์ลีกที่จะพยายามแย่งตัวเซเมนโยมาร่วมทีมในปีหน้า และมีโอกาสได้ตัวเซเมนโยมาร่วมทีมมากที่สุดก็คือลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ และสเปอร์ แต่ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับเซเมนโยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา คาดว่าน่าจะไปให้ความสำคัญในการซื้อผู้เล่นในตำแหน่งอื่นแทน เพราะตอนนี้แมนยูมีผู้เล่นอย่างคุนย่าและเอ็มบูเอโมอยู่ภายในทีมอยู่แล้ว ทั้งนี้เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของเซเมนโยในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าจะอยู่ที่ หกสิบห้า ล้านปอนด์ ส่วนในช่วงซัมเมอร์หน้าค่าฉีกสัญญาของเซเมนโยจะลดลงเล็กน้อยแต่มากกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ นี่ก็เป็นข้อมูลจากทางเดวิดออนสตีนนักข่าวสายตลาดนักเตะความน่าเชื่อถือข้อมูล tier หนึ่งที่ออกมาสรุปแล้วว่าอีกสองทีมที่เป็นคู่แข่งตัวจริงของลิเวอร์พูลในดีลเซเมนโยก็คือทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมสเปอร์ ส่วนแมนยูไม่น่าจะเอาเซเมนโยมาร่วมทีมอีกแล้วนะครับ ประเด็นต่อมามาฟังข้อมูลจากทางลูอิสตีลกันนะครับ ล่าสุดลูอิสตีลนักข่าวสายหงส์จากเดลิเมลความน่าเชื่อถือข้อมูล tier หนึ่งได้ออกมาอัปเดตเรื่องตลาดนักเตะและเรื่องภายในสโมสรลิเวอร์พูลที่น่าสนใจประจำสัปดาห์นี้ไว้หลายเรื่องเลยครับ เรื่องแรกลูอิสตีลพูดถึงโอกาสซื้อเซเมนโยในช่วงเดือนมกราคมว่าหนึ่งในคำถามที่เขาถูกถามบ่อยๆจากแฟนบอลลิเวอร์พูลในช่วงสัปดาห์นี้หลังลิเวอร์พูลมีข่าวกับเซเมนโยก็คือตลาดซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลในเดือนมกราคมปีหน้าจะยุ่งหรือไม่สิ่งที่เขาตอบได้ก็คือประวัติการซื้อนักเตะในอดีตของลิเวอร์พูลที่ผ่านมาบอกให้พวกเราได้รู้ว่าลิเวอร์พูลยินดีที่จะรีบดำเนินการซื้อนักเตะที่เป็นเป้าหมายระยะยาวมาร่วมทีมเสมอตั้งแต่ช่วงตลาดมกราคมยกตัวอย่างเช่นกรณีของดิอาร์ตและกักโป เซเมนโยเป็นนักเตะที่อยู่ในความสนใจของลิเวอร์พูลมาพักใหญ่แล้วและมีค่าฉีกสัญญาที่ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าสามารถใช้ได้ในเดือนมกราคมปีหน้าเรื่องต่อมาลูอิสตีลพูดถึงเกอีว่าช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเกอีเป็นนักเตะลิเวอร์พูลไปแล้ว เก้าสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ ในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะก่อนที่พาเลซจะยกเลิกการเจรจาในนาทีสุดท้ายแม้ดีลจะล่มไปแล้วแต่เกอีก็ยังคงได้รับความชื่นชมจากทีมงานสรรหานักเตะของลิเวอร์พูลเหมือนเดิมและเมื่อดูจากสถิติการเล่นเกมรับของลิเวอร์พูลในปัจจุบันความจำเป็นในการซื้อเซนเตอร์แบ็กที่มีโปรไฟล์เหมือนเกอีเข้ามาเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำลุยส์สตีลจึงมองว่าตลาดซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าน่าจะคึกคักกว่าที่คิดไว้ในตอนแรกเพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลต้องการเซนเตอร์แบ็กเพิ่มอย่างเห็นได้ชัดและเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของเซเมนโยใช้งานได้ในเดือนมกราคมปีหน้าเรื่องต่อมาลุยส์สตีลเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลกำลังพยายามอย่างหนักเพื่อรั้งตัวโจชัวเอฟปีกขวาดาวรุ่งวัย สิบห้า ปีไว้กับทีมต่อไปอยู่หลังอาร์เซนอลและเชลซีกำลังพยายามดึงนักเตะดาวรุ่งรายนี้ไปร่วมทีมเรื่องต่อมาลุยส์สตีลเปิดเผยว่าโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมชาติอังกฤษเตรียมเรียกเคอร์ติสโจนไปคุยเป็นการส่วนตัวในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเพื่อสรุปสถานการณ์ของเคอร์ติสโจนว่ามีสิทธิ์ถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษไปเล่นฟุตบอลโลกกลางปีหน้าหรือไม่พร้อมให้คำแนะนำในสิ่งที่โจนต้องทำเพื่อให้ถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลจากทางลูอิสติลนักข่าวสายหงส์ความน่าเชื่อถือข้อมูล tier หนึ่งนะครับประเด็นต่อมามาต่อกันที่ข้อมูลจากทางแกรมไบลี่ล่าสุดแกรมไบลี่นักข่าวสายตลาดนักเตะความน่าเชื่อถือข้อมูล tier สามได้ออกมารายงานพิเศษผ่านทางเราซิ่งเดอะคอปว่าลิเวอร์พูลพอใจกับการประชุมเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับตัวแทนของโกนาเต้ในการประชุมครั้งล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นและยังคงมีความหวังว่าโกนาเต้จะอยู่กับทีมต่อไป โดยทางตัวแทนของโกนาเต้ยืนยันว่าโกนาเต้ยังไม่ได้ตอบรับย้ายไปร่วมทีมอื่นๆแต่อย่างใดในช่วงเวลาที่ผ่านมานี่ก็เป็นข้อมูลจากทางแครมไบลี่นักข่าว tier สามนะครับก็ฟังหูไว้หูและใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับประเด็นต่อมามาฟังเรื่องเคียซ่ากันนะครับล่าสุดเจเนโร กัตตุโซผู้จัดการทีมชาติอิตาลีก็ได้ออกมาแสดงความเห็นอย่างชัดเจนว่าการที่เคียซ่าไม่มีชื่อติดทีมชาติชุดทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนั้นถือเป็นปัญหาที่เกิดจากตัวเคียซ่าเองไม่ใช่ปัญหาของทีมชาติหรือทีมงานโค้ชแต่อย่างใดที่ผ่านมากัตตุโซย้ำมาโดยตลอดว่าเขามีการติดต่อกับเคียซ่าเป็นประจำนับตั้งแต่เข้ารับงานคุมทีมชาติและความปรารถนาที่จะเลือกเคียซ่าเข้ามาติดทีมนั้นไม่เคยขาดหายไปเมื่อถูกนักข่าวถามหลังจากจับสลากเพลย์ออฟฟุตบอลโลกที่ซูริกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่าเคียซ่าจะเป็นผู้เล่นที่เหมาะสมที่สุดหรือไม่ในการเจาะแนวรับที่เน้นตั้งรับลึกของไอร์แลนด์เหนือซึ่งเป็นคู่แข่งในรอบรองชนะเลิศรอบเพลย์ออฟในเดือนมีนาคมปีหน้ากัตตุโซที่ได้ฟังคำถามได้แสดงท่าทีเบื่อหน่ายคำถามเดิมๆออกมา ก่อนตอบผู้สื่อข่าวสวนกลับไปว่าปัญหาเรื่องเคียซ่าไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเขาหรือทีมสตาฟโค้ชของเขา มันคือปัญหาที่เกิดจากเคียซ่าไม่ใช่ปัญหาของทีมชาติอิตาลี สื่อทุกสื่อรู้เรื่องเคียซ่าในตอนนี้กันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว แต่ก็ยังคงถามคำถามเดิมๆกับเขาตลอด เขาจึงจะให้คำตอบเดิมๆกับสื่อตลอดเช่นกัน การออกมาเปิดเผยครั้งนี้ของกาตุโซได้ตอกย้ำว่าตำแหน่งในทีมชาติอิตาลีของเคียซ่าในตอนนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจและสถานการณ์ของเคียซ่าในทีมลิเวอร์พูลแล้ว นี่ก็เป็นข่าวเคียซ่าประจำวันนี้นะครับ ก็หวังว่าเคียซ่าจะได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นหลังจากนี้นะครับ โดยเฉพาะช่วงที่ซาลาห์ไปเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่น เพราะลึกๆแล้วผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยากเห็นเคียซ่าลงเล่นฟุตบอลโลกปีหน้านะครับ ประเด็นต่อมามาฟังความคิดเห็นที่น่าสนใจของเจมมี่คาราเกอร์กันนะครับล่าสุดคาราเกอร์ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นที่น่าสนใจที่มีต่อทีมลิเวอร์พูลช่วงนี้ผ่านทางรายการ Stick to Football Podcast และผ่านทางช่อง Sky Sports สื่อดังไว้หลายเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกคาราเกอร์มองว่าลิเวอร์พูลจำเป็นต้องซื้อนักเตะใหม่ในเดือนมกราคม เพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลต้องการเซนเตอร์แบ็กใหม่ทั้งที่ลิเวอร์พูลควรซื้อเซนเตอร์แบ็กระดับซีเนียร์ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วซึ่งซัมเมอร์ที่แล้วเซนเตอร์แบ็กคนเดียวที่ลิเวอร์พูลซื้อกลับเป็นเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งอย่างเลโอนี่ที่ตอนนี้บาดเจ็บยาว ดังนั้นเลโอนี่จะไม่ได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลอีกแล้ว จนกว่าจะถึงซีซั่นหน้าลิเวอร์พูลกำลังมีความเสี่ยงที่จะล้มเหลวในซีซั่นนี้เพราะขาดนักเตะเซนเตอร์แบ็กระดับซีเนียร์เพียงคนเดียว ดังนั้นเขาจึงหวังว่าลิเวอร์พูลจะซื้อนักเตะใหม่ในตลาดมกราคม เรื่องต่อมาคาราเกอร์เปิดเผยว่าส่วนตัวแล้วเขางงและข้องใจอาร์เนอร์มากที่อาร์เนอร์ใช้เงินจำนวนมหาศาลซื้อทั้งอิซักและเอกิติเก้เข้ามาพร้อมกันในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทั้งที่นักเตะทั้งสองคนมีสไตล์การเล่นที่คล้ายกันและเล่นในตำแหน่งเดียวกัน การใช้เงินซื้อนักเตะของอาร์เนอร์ไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนที่ลิเวอร์พูลเคยทำเลย เพราะการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาไม่ใช่รูปแบบการทำธุรกิจที่ลิเวอร์พูลเคยทำในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เรื่องต่อมาคาราเกอร์มองว่าอาร์เนอร์กำลังหมกมุ่นหรือสนใจรายการแชมเปี้ยนลีกมากกว่ารายการอื่นๆอยู่เล็กน้อย เพราะอาร์เนอร์พูดถึง เปแอสเช หลายครั้งมากเมื่อซีซั่นที่แล้วหลังจากแพ้ เปแอสเช แต่อาร์เนอร์ก็พูดถึง เปแอสเช ในแง่ดี รวมถึงชื่นชมวิธีการเล่นของ เปแอสเช ในรอบชิงชนะเลิศซีซั่นที่แล้ว เขาจึงคิดว่าอาร์เนอร์น่าจะชอบสไตล์การเล่นของทีม เปแอสเช มาก และพยายามทำให้ทีมลิเวอร์พูลเล่นให้ได้แบบ เปแอสเช ด้วยการพยายามหานักเตะที่สามารถควบคุมจังหวะเกมได้ และนักเตะที่มีไหวพริบในการเล่นบอลมากกว่านักเตะชุดเดิม นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้อาร์เนอร์ใช้เงินมหาศาลอย่างบ้าคลั่ง เพื่อนำนักเตะที่มีสไตล์การเล่นอย่างที่ต้องการเข้ามา เพราะอาร์เนอร์ต้องการให้ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมเต็งที่มีโอกาสได้แชมป์แชมเปี้ยนลีก เรื่องต่อมาคาราเกอร์เปิดเผยว่าช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเขาบังเอิญได้เจอกับอาร์เนอร์ตอนไปพักผ่อน เขาและอาร์เนอร์ก็ต่างไปเที่ยวในช่วงวันหยุดกับครอบครัวเหมือนกัน เขาจึงใช้โอกาสนั้นขอบคุณอาเน่อในสิ่งที่อาเน่อได้ทำให้กับลิเวอร์พูลเมื่อซีซั่นที่แล้ว หลังพาลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีก ส่วนอาเน่อแนะนำเขาให้ภรรยาและลูกๆของตัวเองได้ฟังในทำนองว่าเขาเคยเป็นผู้ชนะแชมเปี้ยนลีก เขาจึงรู้สึกว่าอาเน่อมองว่าแชมเปี้ยนลีกคือเป้าหมายต่อไปของเขา หลังสัมผัสได้จากวิธีการพูดของอาเน่อในตอนนั้นที่แนะนำว่าเขาเป็นผู้ชนะแชมเปี้ยนลีก ดูเหมือนว่าตอนนี้อาเน่อต้องการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกมาก เพราะฉะนั้นแล้วบางทีหลังจากนี้ลิเวอร์พูลจึงอาจหันไปให้ความสำคัญแชมเปี้ยนลีกมากขึ้นกว่าเดิม เรื่องต่อมาคาราเกอร์ก็เป็นอีกหนึ่งคนเช่นกันที่เชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะซื้อเซเมนโยในช่วงเดือนมกราคม เพราะเขาก็เห็นข่าวเรื่องเซเมนโยกับลิเวอร์พูลช่วงนี้เหมือนกัน และเซเมนโยมีความเชื่อมโยงกับริชาร์ดฮิลตอนอยู่ที่บอร์นมัธ โดยในมุมมองของเขาเขามองว่าเซเมนโยเป็นนักเตะที่มีความคล่องตัวและรวดเร็วมาก อีกทั้งยังตัวใหญ่และทรงพลังอีกด้วย ตอนนี้ลิเวอร์พูลไม่ได้มีนักเตะที่มีความเร็วมากนักเหมือนเดิมแล้ว ในพื้นที่ริมเส้น ต่อให้มีซาลาห์หรือกักโปก็ตาม ทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นที่น่าสนใจของคาราเกอร์นะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับคิดว่าลิเวอร์พูลควรให้ความสำคัญรายการแชมเปี้ยนลีกมากขึ้นหลังจากนี้ดีหรือไม่ครับเน้นต่อมามาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของมาเน่กันนะครับล่าสุดมาเน่ก็ได้ให้ลิโอเฟอร์ดินานด์สัมภาษณ์พิเศษส่วนตัว โดยที่มาเน่ก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องที่น่าสนใจที่แฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างพวกเราอาจไม่รู้มาก่อนหลายเรื่องเลยครับ เรื่องแรกมาเน่พูดถึงชีวิตและความฝันในวัยเด็กว่าความฝันของเขาคือการเป็นนักฟุตบอลมาโดยตลอด และเขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรอย่างอื่นเลย หากไม่ได้เป็นนักฟุตบอล แต่ครอบครัวของเขาโดยเฉพาะแม่ของเขาเกลียดฟุตบอล และมองว่าเป็นการเสียเวลา เพราะไม่มีใครในหมู่บ้านประสบความสำเร็จจากการเล่นฟุตบอลเลยสักคน ครอบครัวของเขาต้องการให้เขาไปโรงเรียน แต่เขาเกลียดโรงเรียน เขามักตื่นเช้าไปเล่นฟุตบอลทุกวัน ทำให้มีปัญหากับครอบครัว และบางครั้งก็ถูกตีตักเตือน เขาจึงตัดสินใจหนีออกจากหมู่บ้านไปยังเมืองหลวงอย่างดาก้า ประเทศเซเนกัล ในวัย สิบหก ปี ด้วยการยืมเงินจากคนอื่นมาเป็นค่าเดินทาง โดยต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมง แต่ครอบครัวของเขาก็ตามหาเขาพบ และพาเขากลับหมู่บ้าน เขาจึงขอเจรจาประนีกับประนอมกับแม่ และบอกกับแม่ว่าจะเรียนต่ออีกหนึ่งปีก็ได้ แต่ถ้าครอบครัวยังไม่สนับสนุนเล่นบอลต่อไป เขาจะหนีออกจากหมู่บ้านอีกครั้ง สุดท้ายแล้วครอบครัวของเขาก็ยอมและให้ความช่วยเหลือเขาเรื่องเล่นฟุตบอล หลังจากนั้น หก เดือนต่อมา เขาก็ได้เข้าร่วมอะคาเดมี่และย้ายไปเล่นบอลที่ฝรั่งเศสอย่างรวดเร็ว เรื่องต่อมามาเน่เปิดเผยว่าสิ่งที่ยากที่สุดตอนไปเล่นให้กับทีมเมตในลีกฝรั่งเศสก็คือความหนาวเย็นที่รุนแรงมาก โดยเฉพาะช่วงเดือนมกราคมปี สอง องพันสิบเอ็ด เขาจำได้เป็นอย่างดีว่ามือของเขานั้นชาจนต้องเอามือไปแช่น้ำอุ่นจนมือปวดทำให้นอนไม่หลับจนถึงตีสองตีสามและหลังจากไปเล่นฟุตบอลที่ฝรั่งเศสได้ประมาณสองเดือนเขาก็บาดเจ็บจนต้องพักรักษาตัวนานถึงหกเดือนช่วงเวลาตอนนั้นจึงเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากเป็นพิเศษพวกเขาเพิ่งย้ายมาที่ประเทศใหม่ต้องเรียนรู้ภาษาใหม่วัฒนธรรมใหม่และต้องเจอกับอากาศที่หนาวเย็นเรื่องต่อมามาเน่มองว่าตัวเองนั้นเป็นนักเตะที่มีความมีวินัยสูงมากโดยเขามักวิ่งออกกำลังกายคนเดียวในตอนเช้าก่อนใครๆเพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายเพราะใครบางคนได้สอนเขาไว้ว่าถ้าคุณอยากเป็นที่สุดคุณต้องทำมากกว่าคนอื่นเรื่องต่อมามาเน่พูดถึงชีวิตตอนอยู่ทีมเรดบูลซัลซ์บวกว่าในช่วงแรกเขามีปัญหาเรื่องการเรียนรู้แท็กติกมากแต่ราล์ฟ รังนิกเป็นบุคคลที่สำคัญอย่างยิ่งในการสอนและพัฒนาเรื่องแท็กติกการเล่นให้กับเขาโดยรังนิกมองว่าเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์และมีพลังแต่ต้องเรียนรู้เรื่องแท็กติกให้มากขึ้นการใช้ชีวิตที่ซัลซ์บวกเป็นหนึ่งในก้าวที่สำคัญที่สุดในอาชีพของเขาเพราะทำให้เขาพัฒนาอย่างมากทั้งด้านแท็กติกและความแข็งแกร่งและช่วงที่เขาอยู่ที่ซัลซ์บวกเยอร์เกนคล็อปที่คุมทีมดอร์ทมุนด์ในเวลานั้นได้เคยพยายามซื้อเขาไปร่วมทีมเพราะซัลซ์บวกเล่นสไตล์เพรสซิ่งเหมือนกับดอร์ทมุนด์ในเวลานั้นเรื่องต่อมามาเน่เปิดเผยว่าหลุยส์ฟานกัลผู้จัดการทีมแมนยูในตอนนั้นได้เคยพยายามชวนเขาไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงเขาได้ถามฟานกัลว่าจะให้เขาเล่นในตำแหน่งไหนเพราะตอนนั้นแมนยูมีนักเตะอย่างเวลูนี่ดิมาเรียและฟานเพอร์ซี่อยู่ภายในทีมฟานเกาจึงตอบเขาว่าจะให้ลงเล่นแน่นอนหากทำผลงานได้ดีในสนามซ้อมอย่างไรก็ตามมาเน่ไม่เชื่อคำพูดของฟานเกานอกจากนั้นแล้วในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเขาก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับโปเชติโน่ที่คุมสเปอร์ในตอนนั้นเหมือนกันและรู้สึกสนใจโปรเจกต์การทำงานของสเปอร์มากอย่างไรก็ตามสามวันหลังจากนั้นเยอร์เกนคล็อปได้โทรมาหาเขาคล็อปขอโทษเขาที่ไม่สามารถนำตัวเขาไปเล่นที่ดอร์ทมุนด์ได้และให้คำมั่นว่าจะสร้างทีมลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ไม่มีใครอยากเล่นด้วยขึ้นมาด้วยการมีเขาอยู่ภายในทีมและจะเติบโตไปด้วยกันโดยที่เขาจะได้ลงเล่นทุกเกมคำพูดของคล็อปในตอนนั้นสร้างความประทับใจให้กับเขาเป็นอย่างมากทำให้เขาตัดสินใจเลือกย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลทันทีแม้ว่าตอนนั้นลิเวอร์พูลจะไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกก็ตามเขาเลือกย้ายมาลิเวอร์พูลก็เพราะเยอร์เกนคล็อปเรื่องต่อมามาเน่มองว่าสาเหตุที่ทำให้สามประสานในแนวรุกของทีมตำนานลิเวอร์พูลยุคเยอร์เกนคล็อปอย่างเขาซาลาห์และเฟอร์มิโนประสบความสำเร็จได้ก็เป็นเพราะคล็อปผสมผสานบุคลิกของพวกเขาทั้งสามคนที่แตกต่างกันได้อย่างลงตัวจนทำให้พวกเขาสามคนประสบความสำเร็จคล็อปเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมที่ดูแลนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนทั้งในและนอกสนามเป็นอย่างดีความกระตือรือร้นที่คล็อปแสดงออกมาทำให้ลูกทีมพร้อมสละชีวิตเพื่อคล็อปเรื่องต่อมามาเน่ยอมรับว่าเขาเคยมีปัญหากับคล็อปจริงหลังจากที่เขาถูกเปลี่ยนตัวออกระหว่างการฝึกซ้อมและปฏิเสธที่จะจับมือกับคล็อปในเกมต่อมาอย่างไรก็ตามในวันรุ่งขึ้นคล็อปได้ส่งข้อความมาหาเขาด้วยข้อความที่ระบุว่าพวกเรากลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหม เขาและคล็อปป์จึงพูดเคลียร์ใจกันในท้ายที่สุด เรื่องต่อมามาเน่ยกย่องว่าเฟอร์มิโนเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและพิเศษมากกว่านักเตะคนอื่นๆ เขาไม่เคยเห็นนักฟุตบอลคนไหนเลยที่มีสไตล์การเล่นเหมือนเฟอร์มิโนและเฟอร์มิโนเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมเพียงคนเดียวที่เขามีรูปถ่ายติดไว้อยู่ในบ้านของเขาเฟอร์มิโนเป็นคนที่พิเศษมากไม่สนใจแค่เรื่องการทำประตูเพียงอย่างเดียวและไม่เคยโกรธหรือทะเลาะกับเพื่อนร่วมทีมคนไหนเลยเพราะฉะนั้นแล้วเขาจึงมองว่าเฟอร์มิโนนั้นเป็นคนที่พิเศษที่มากกว่าแค่นักฟุตบอลเท่านั้นเรื่องต่อมามาเน่พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับซาลาห์ว่าเขายอมรับว่ามีความรู้สึกของการแข่งขันกันระหว่างเขาและซาลาห์จริงซึ่งเขาคิดว่าไม่ใช่เรื่องแย่อะไรในเกมที่แข่งกับเบอร์ลี่เขาโกรธซาลาห์มากก็เพราะซาลาห์ไม่ยอมส่งบอลให้ในวันต่อมาซาลาห์จึงขอคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวและอธิบายว่าสาเหตุที่ไม่ส่งบอลให้ก็เป็นเพราะซาลาห์โฟกัสแค่การทำประตูอย่างเดียวเท่านั้นในตอนนั้นและไม่ได้คิดถึงการส่งบอลให้กับเขาเลยเขาจึงบอกกับซาลาห์ว่าเขารู้เสมอว่าซาลาห์ต้องการเป็นดาวซัลโวดังนั้นเขาจะช่วยเหลือซาลาห์เขาไม่ได้ติดปัญหาเรื่องนี้เลยช่วงเวลาที่เขาเล่นร่วมกับซาลาห์ในสนามให้กับลิเวอร์พูลเขามักต้องลงมาเล่นเกมรับมากขึ้นเพื่อให้ซาลาห์ได้มีโอกาสเป็นดาวซัลโวอย่างที่ต้องการด้วยการปล่อยให้ซาลาห์เล่นเกมรุกในแดนหน้ามากกว่าเขาเรื่องต่อมามาเน่เปิดเผยว่าโรเบร์ตสันเป็นนักเตะที่รู้ใจเขาที่สุดในอาชีพนักฟุตบอลเพราะเขาและล็อบโบประสานงานในสนามร่วมกันได้เป็นอย่างดีและเป็นธรรมชาติทั้งช่วงเล่นเกมรุกและเกมรับส่วนเทนต์อาร์โนมาเน่มองว่าตอนนี้เทนต์เป็นผู้ใหญ่แล้วหลังเคยเป็นดาวรุ่งในทีมลิเวอร์พูลมาก่อนเทนต์เป็นนักเตะที่มักต้องการความรักและความใส่ใจอยู่เสมอหากได้รับความรักและความใส่ใจจากคนรอบตัวเทนต์จะทำผลงานได้ดีและทุ่มเทให้ทีมมากกว่าที่คาดหวังเอาไว้เทนต์เป็นกองหลังที่มีพรสวรรค์เรื่องเกมรุกที่น่าทึ่งมากและมักจะทำได้ดีกว่าเดิมทุกครั้งเวลาถูกคล็อปป์หรือรุ่นพี่ภายในทีมคนอื่นตะโกนสั่งข้างสนามเรื่องต่อมามาเน่ยืนยันว่าเขาย้ายออกจากลิเวอร์พูลก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการหาความท้าทายใหม่และต้องการออกจากพื้นที่ comfort zone หลังอยู่กับลิเวอร์พูลมานาน หก ปีและคว้าแชมป์เกือบทุกรายการทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์พิเศษของมาเน่นะครับก็เรียกได้ว่าทุกวันนี้นะครับบางช่วงเวลาในชีวิตของผมนะครับก็มีบางครั้งที่ผมแอบคิดถึงมาเน่ระหว่างดูลิเวอร์พูลลงแข่งนะครับแล้วทุกท่านล่ะครับคิดถึงมาเน่กันไหมครับนี่ก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับหากถูกใจคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ